โอเคก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนไปโซโล่มารีน HQ โดยใช้เจนอสครับผมซึ่งเจนอสบอกเลยว่า 6 ดาวมาใหม่เนี่ยมันไม่ใหม่หรอกก็สักพักหนึ่งแล้วแหละมันโหดมากนะครับผมแล้วก็แบบคือตัวมันเองเนี่ยตีแอร์ได้ด้วยแถมติดสถานะด้วยแถมแบบเก่งอ่ะคือมันเก่งอ่ะมันชนะธาตุนะครับผมมันเป็นธาตุสายฟ้า raid มารีนเป็นธาตุน้ำก็คือเป็นตัวที่เหมาะการลงธาตุน้ำมากเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพามาทำคลิป raid มารินครับผมเพราะว่าในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับมีคนโหวต raid มารินเยอะมากนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมว่ามันยากหรือมันอะไรยังไงผมก็ไม่รู้นะแต่ผมจำได้ว่ามันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะฮะโอเคเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็เลยจะพามาโซโล่ raid มารินครับผมแล้วก็พอดีคลิป raid มารินด้วยความที่มันเป็น15 wave เนี่ยเราอาจจะทำอะไรไม่เยอะมากเพราะฉะนั้นผมจะรวมเบื้องหลังไว้ต้นคลิปก็คือแบบก่อนจะมาเป็นฉบับสมบูรณ์ผมไปทำอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวตอนท้ายคลิปก็คือเป็นแบบสมบูรณ์นะครับใครที่แบบไม่อยากดูเบื้องหลังก็กอข้ามไปท้ายคลิปได้เลยนะครับผมนะเรามาเริ่มกันที่เจนอสสุดหล่อสุดตึงของเรากันก่อนเลยครับใส่ขึ้นไหลไปเลยนะครับผม6ดาวอันนี้เชียเลเวล1ผมมีตัว EXP ไหม ไม่มีด้วย โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตอัพเวลมันแป๊บหนึ่งนะฮะผมน่าจะมีตัวกีกี้อยู่บ้างอ่ะเต็มไปหมดเลยโอเคน่าจะได้พอสักเวล80เนาะ คือถ้าเวลาเราจะเอาตัว damage ตัวไหนไปเล่นเนี่ยก็ควรจะเวลอย่างน้อยสัก80นะครับคุณผู้ชม เอาให้ได้สัก80ก็คือเล่นได้ละสบายๆชิวๆนะ ผมไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะก็ขอให้ถึงเวล80ละกันนะครับผมไม่งั้นนี่ก็คือไปต่อไม่ได้เลยนะต้องไปลงตัว EXP ก่อนนะแต่น่าจะได้อยู่แหละตอนนี้ก็เวล53แล้วโอเคผมว่าตัวขยะผมก็น่าจะเยอะอยู่แหละด้วยความที่ผมมันเป็นคนแบบราชาเกลือคุณผู้ชมสุ่มอะไรก็เกลือตัวขยะมันก็จะเยอะหน่อยเหมือนจะไม่พอว่ะ ผมอาจจะต้องย่อยตัวจาก raid เพนด้วยอุ้ยได้อยู่ได้อยู่โอ้โหได้หลายเวลอยู่ได้หลายเวลอยู่ โอเคเรียบร้อยฮะกด feed ไปเลยได้เวล103โอเคแล้วตอนนี้ผมได้เจนอสเลเวล103เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกดใส่เลยครับแล้วก็ล็อกไว้ด้วยฮะเดี๋ยวใครมันทะลึ่งบ้องมาแอบย่อยตัวผมอ่ะโอเคก็สำหรับเจนอสเนาะเป็นธาตุสายฟ้าแล้วก็ติด burn ด้วยนะครับแล้วตัวมันเนี่ยพออัพไปมันตีแอร์ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าตัวมันครบจบในตัวเดียวเลยนะในการลง raid 15 wave นะครับตีตัว element ได้ตีตัวแอร์ได้คือจบแล้วไม่ต้องเอาตัวอะไรไปเพิ่ม จากนั้นก็อ่ะหนวดดำก็ใช้นะฮะแล้วก็ไอจัง boost เอ้ยเขาเรียกอะไรนะฟาร์มเงินแล้วก็ buff นะฮะ buff damage โอเคก็ผมคิดว่าสปีดวากอนคงไม่ต้องใช้มั้งน่าจะ3ตัวแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะสำหรับ raid นี้ ไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปวิจัยกันต่อฮะแล้วก็ ใส่ orb ให้มันซะหน่อยฮะเจนอสก็ผมจะใส่เป็น orb ไฟแล้วกันนะครับเพื่อแบบ boost damage ตอนช่วงต้นเกมนิดนึงฮะโอเคเรียบร้อยแล้วนี่ก็คือเซตทีมที่ผมจะไปทำการวิจัยในวันนี้นะคุณผู้ชมนะ ไป พร้อมแล้วเราก็ลุยกันเลยครับเลือกไปที่มาริน HQ อยู่ไหน กดเลยจ้ะ เมื่อเราเข้ามาถึงก็อย่าลืมนะฮะเช็ค auto wave skip อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ใน wave แรกผมจะยังไม่วางตัวอะไรเลยนะครับ สิ่งแรกที่ผมจะเช็คนะครับ คือมอนจะชนบ้านเราตอน wave ที่เท่าไหร่ นี่คือสิ่งแรกที่เราจะเช็คก่อนนะครับ เพราะว่าจริงๆ raid เนี่ยคือผมไม่ได้เล่นนานแล้วผมลืมไปแล้ว <laughs> ก็เลยต้องเช็คใหม่ อ่ะแล้วก็ในระหว่างนี้นะครับ สิ่งที่คุณผู้ชมต้องดูนะ คือจุดวางตัวครับ เราจะวางกองทัพของเราตรงไหนนะครับ ซึ่งในด่านนี้ก็จุดที่ดีก็จะมีบริเวณนี้นะครับ เพราะว่ามอนจะรวมกันตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็เป็นจุดเกิดเนาะจุดที่1อันนี้ผมขอเรียกว่าจุดที่1นะ จุดที่2ก็จะเป็นตรงนี้ครับ เพราะว่าเนี่ยมันจะอยู่ข้างหลังไอ้จุดที่มันรวมกัน มันก็จะตีแบบถ้าตีเส้นนี้ก็คือโดนทั้งกอง ก็จะโดนทั้งซ้ายและขวาเนาะคุณผู้ชมตรงนี้ จุดที่2นะ บริเวณนี้นะฮะ จุดที่2ต่อไปครับจุดที่3เป็นบริเวณข้างหลังเลยนะครับ ซึ่งจุดนี้เรียกได้ว่าเป็น safe zone นะครับคุณผู้ชมคือถ้าวางจุดที่3เนี่ยคือยังไงก็ผ่านนะฮะเพราะว่ามันอยู่ท้ายๆอ่ะคือโอกาสที่จะได้ตีมันเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครแบบว่าคิดไม่ออกว่าจะเล่นยังไงนะครับ ก็เล่นท้ายๆครับ แต่ว่า จุดแรกก็เป็นจุดที่ดี แต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องการฟาร์มเงิน เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวมอนมันก็จะออกมาแล้วใช่ปะเราก็ต้องฟาร์มตังก่อนกว่าจะวางตัวอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นจุดที่แบบเรียกได้ว่าแบบ จบเร็วไม่ช้าเกินไปแล้วก็แบบว่าเสี่ยงน้อยหน่อยก็เป็นจุดกลางนะครับ จุดที่2ก็คือจบไม่ช้าเกินแล้วก็แบบคือถ้าวางข้างหลังเนี่ยข้อดีคือมันผ่านชัวร์แต่มันช้า ถ้าตรงนี้เนี่ยคืออาจจะเสี่ยงบ้างแต่ก็ผ่านเร็วขึ้น ส่วนตรงนี้ก็คือเสี่ยงมากแต่จบเร็วมากเหมือนกันถ้าเล่นผ่านอะนะ โอเคก็ประมาณนั้นนะครับผม อ่ะตอนนี้ก็ผมจะเลือกเป็นจุดที่2นะครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าแบบกลางๆไม่จบช้าเกินไปไม่เร็วเกินไปแล้วก็เสี่ยงนิดนึง เสี่ยงน้อยๆหน่อย ก็เป็นบริเวณนี้นะครับ พอเราเลือกจุดวางตัวจุดวางกองทัพของเราได้แล้วนะคุณผู้ชมสิ่งที่เราต้องทำต่อมานะ นี่เอาไอ้เจนอสนะครับมาลองเทียบระยะดูครับว่ามันตีถึงไหน จากที่ดูก็ตีอยู่ประมาณครึ่งนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเริ่มวางตัวเนี่ยก็คือ เราจะเริ่มวางตอนที่มอนมันเดินมาถึงตรงนี้ เนี่ย ในระยะของเจนอสอ่ะก็คือเราต้องเริ่มวางตัวตอนมอนเดินมาถึงระยะเจนอส ก็คือตรงนี้ฮะ ซึ่งเราก็ต้องมาดูอีกว่าตังมันจะพอวางที่จะแบบเคลียร์ได้หรือเปล่า มันต้องดูหลายอย่างนะคุณผู้ชม อย่างตอนเนี้ยดูเลือดมัน100,000ใช่ไหม เลือดมัน100,000เนี่ยเจนอสจะตีตายไหมเราก็ไม่รู้ใช่ป่ะ เดี๋ยว เราก็ต้องลองวางดูครับแต่ว่าตอนเนี้ยเราต้องดูก่อนว่ามอนมันชนบ้าน wave ไหนกดคูณ3ไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยผมจะลองวางตัวตรงนี้ดู เพราะว่าถามว่าทำไมต้องดูว่ามอนชนบ้าน wave ไหนเพราะว่าสมมุติว่าถ้าเราวางตัวตรงนี้แล้วอ่ะแต่ว่าเจนอสเคลียร์มอนไม่ได้อ่ะเราก็ต้องย้ายไปเล่นข้างหลังในช่วงต้นเกมแล้วช่วงกลางเกมค่อยขยับขึ้นมาข้างหน้า ประมาณนั้น โอเค เท่าที่ดูประเมินด้วยตาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะชนบ้านประมาณ wave 7คือ raid นี้ผมไม่ได้ลงนานแล้วไงผมก็จำไม่ได้เนาะ raid นี้มันเลือดมันเป็นแสนเลยเหรอเนี่ยเฮ้ย จริงเหรอเลือดมันเป็นแสนเลยเหรอโอ้โหสุดยอดเหมือนกันนะโอเคชนบ้าน wave 7นะครับเพราะฉะนั้น นี่คือข้อมูลที่คุณได้นะครับคือคุณต้องวางตัว damage ก่อน wave 7จำไว้ให้ดีนะ เราได้มา1ข้อมูลละ ไปลุยกันต่อรอบที่2ครับมารอบที่2นี้ก็ผมก็จะเริ่มวางเจนอสแล้วนะโดยผมจะเริ่มวางในจุดกลางก่อนที่จุดที่เราเล็งไว้ก่อนก็คือจุดนี้นะครับผมจะเริ่มวางจุดนี้ก่อนนะแล้วก็รอดูว่ามันสามารถเคลียร์ได้ไหม ถ้าเคลียร์ได้รอบต่อไปเราก็จะเล่นเลย แต่ถ้าเคลียร์ไม่ได้เนี่ยรอบต่อไปผมก็จะขยับมาลองเล่นข้างหลังถามว่าทำไมเล่นข้างหลังมันถึงแบบว่าเคลียร์ได้เพราะว่า คือมันชนบ้าน wave 7ไงเราสามารถที่จะแบบฟาร์มถึง wave 6แล้วก็วางตอน wave 6อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเคลียร์ตรงเนี้ยมันฟาร์มไม่ถึง wave 6แน่นอนมันจะอยู่ประมาณ wave 4ก็อย่างที่ผมบอกใช่ป่ะว่าให้คุณผู้ชมสังเกตว่ามอนมันมาถึงในระยะเจนอสตอน wave ไหน ซึ่งเมื่อกี้คุณผู้ชมอาจจะดูไม่ทันลองย้อนกลับไปดูก็ได้นะฮะอยู่ประมาณ wave 4 wave 5ประมาณเนี้ยประมาณ wave 5ซึ่ง มันก็ได้โอกาสในการฟาร์มตังเพิ่มอีก wave นึงไงถ้าเราวางข้างหลังถูกไหมมันก็ได้ตังค์เพิ่มอีกหลายพันนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะรอมอนเดินมาถึงระยะนี้แล้วผมค่อยวางตัวนะครับผมจะเปิดคูณ3เลยนะคุณผู้ชมเพื่อเป็นการแบบว่าคลิปมันไม่ยาวเกินเนาะ ว่าเหรียญนี้ก็ จะบอกว่าไม่มีอะไรก็แบบผมแอบตกใจเลือดมันอยู่นะ คือ wave แรกเลือดมันเป็นแสนเลยเหรอ เหลือจะเชื่อนี่ผมจำผิดหรือว่ามันปรับมานี่ผมก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวผมต้องไปลองย้อนดูคลิปเก่าๆละ โอเคตรงนี้เราก็รอให้มันเดินมาถึงในระยะก่อนเจนอสตัวแรกผมก็จะวางตรงนี้นะฮะเดี๋ยววางเป็น2ตัวแล้วกันซ้ายขวาเนาะ ลองดู โอเคตอนนี้มา wave 5นะครับเห็นไหม wave 5เราลองวางดูซ้ายขวา โอเคมันเคลียร์ไม่ได้นะคุณผู้ชม เท่ากับว่าเราวางจุดเนี้ยเคลียร์ไม่ได้ยังไงก็ต้องไปเคลียร์ข้างหลังก่อน หรืออาจจะค่อยมาวางข้างหลังเพิ่มตอนท้าย อย่างนี้เหรอ อย่างนี้ก็ได้นะ ก็ไม่แย่เท่าไหร่ แล้วเราสามารถแบบเล่นโดยที่ไม่อัพเนี่ยได้ถึง wave ไหน นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณผู้ชมต้องดูนะฮะ ต้องคอยสังเกต ว่าเราเล่นเราวางตัวไปเนี่ยไอตัวในขั้นไม่อัพเนี่ยมันสามารถเคลียร์มอนได้ถึง wave ไหน ให้เราดูที่ตรงนี้นะครับจุดแรกนะครับถ้ามันเริ่มหลุดไปเนี่ยแสดงว่ามันเคลียร์ไม่ไหวละเราต้องเริ่มอัพละ โอเค wave 8นะคุณผู้ชม wave 8เราต้องเริ่มอัพเจนอสแล้วนะครับ wave 8ต้องอัพเจนอสฝั่งนี้ขึ้นนะฮะข้างบนเนี่ย อัพเจนอสปั๊บ โอเคทีนี้เราก็ปล่อยบ้านแตกได้เลยครับโอเคผมคิดว่าถ้าเราอัพเจนอสให้ตันสักตัวหนึ่ง หรืออาจจะไม่ตัน ในช่วง wave 8เดี๋ยวดูซิมันอัพได้แบบมีขั้นไหนสวยๆไหมมันเป็นทรงไอ้นี่หมดเลยเนาะ โอเคครับ เราก็พอจะได้แบบได้แผนมาคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราไปลองเล่นดูในรอบหน้าเราเริ่มวางตัวใน wave ที่5แล้วก็ อัพเจนอสใน wave ที่8โอเคมานะคุณผู้ชมเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหมเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ โอเคครับ มาถึงก็เราก็วางไอจังก่อนเลยจ้ะเพราะว่าตัวฟาร์มตังของเราเนาะ เปิด speed คูณ3เลยครับผม แต่เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปถ้าแบบเป็นแบบฉบับสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวผมเล่นคูณ1ให้ดูนะ ในช่วง test ตรงเนี้ยผมขอเล่นคูณ3ไปก่อนนะครับเพราะว่าไม่อยากเสียเวลา test นานนะ rate มันแค่15 wave ง่อยๆเองใช่ป่ะ แต่ผมเข้าใจนะคนที่แบบบางทีเป็นผู้เล่นใหม่แบบว่าอาจจะดูไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบ reflex ยังไม่วัยรุ่นไง ผมก็เข้าใจนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวท้ายคลิปผมเล่นเป็นคูณ1ให้ดูนะครับผมก็เข้าใจแหละบางทีเราเล่นคูณ3แล้วเราแบบเราสอนเร็วเกินไงเดี๋ยวท้ายคลิปผมก็จะสอนแบบคูณ1นะฮะแต่ตอนนี้ขออนุญาตเล่นก่อนเอ้ยผมลืมเอา off ลดราคาใส่ให้ไอจังว่ะ มันจะรอดไหมเนี่ย หวังว่าจะรอดนะไม่รู้ว่าตังจะพอหรือเปล่าเรื่องของเรื่องอ่ะดูดิเรายังได้แบบตัง wave ละพันอยู่เลยอ่ะโอ้โห ลุงงี้เอา Speed Wagon มาด้วยดีกว่าผมคิดว่าตังน่าจะไม่พอมั้ง โอเค wave 5ครับระวังเจนอสฮะอย่างที่เราเคยคุยกันไว้ สองฝั่งฮะแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็อัพไอจังต่อเลย เฮ้ยแล้วก็ buff ด้วยเฮ้ยเกือบลืม buff เลยโอเคอุ้ย รอบนี้ออกมาดูดีอยู่นะโอเค wave 6ครับ wave 7ครับอัพไป ก็ผมคิดว่าตังค์ที่เหลือเนี่ยผมก็จะวางเจนอสไปเลยนะ เ wave 8อัพเจนอสขึ้นตัวหนึ่ง อ่ะ แล้วก็รออัพไอจังต่อผมว่าตังค์แม่งไม่พอ <laughs> คือแบบดูดิ แค่จะอัพไอจังยังไม่มีตังค์เลยเนี่ย ผมควรอัพเจนอสเพิ่มสักตัวไหม อ่ะไปเอาให้มันตีแอร์ได้อ่ะสองข้าง โอเคเอาไปจังต่อครับ เฮ้ยแค่นี้ผมว่าก็น่าจะตึงแล้วนะ ส่วนในตัวนี้ปล่อยไว้ก่อน2ตัวเนี้ยเผื่อแบบมีตัวหลุดเป็นไงผมคิดมาดี โอเคเอาไปจังต่อ คือเราต้องการเงินนะไม่งั้นอัพเจนอสไม่ไหวเนี่ยอ่ะเอาไปอีก วิแต่ถ้าอัพขั้นต่อไปมันแบบมันตี13วิเลยนะ เฮ้ยแต่ก็ดี13วิก็ได้ อ๋อแต่มันตีเป็นทรงไอ้นี่ไง ทรงกรวย เคตรงนี้คุณผู้ชมก็มาวางหนวดดำเลยนะครับตั้งเป็น first ไว้นั่นแหละ วางไว้2ตัวฮะแบบนี้ แล้วก็หรือคุณผู้ชมอยากจะมาวางแบบดักหน้าจุดเกิดเลยก็ได้นะครับเนี่ย สองฝั่งเลยฮะอย่างนี้ก็ได้นะฮะ อ่ะ อันนี้แล้วแต่อันนี้แล้วแต่เราไม่บังคับกันอยู่ละโอเคทีนี้ก็อัพเจนอสที่เหลือครับปั๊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 บ ปั๊บเข้าไปครับ ตับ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  เฮ้ย โอ้สรุปผมได้เจนอสแค่นี้คุณผู้ชม หมดแล้วหมดตังค์แล้วไอ้สองตัวนี้ขายเลยแล้วกันมันอัพต่อไม่ได้อะมันไม่สวยอะเราได้เจนอส3ตัวครับในการอัพแบบขั้นลง raid อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าไหวหรือเปล่าเจนอส1ตัวเนี่ยผมจะตั้งเป็น strongest ไว้แล้วกันให้มันตีตัวหลังสุด อ่ะ น่าจะโอเคอยู่นะผมว่าเดี๋ยวดูกันดูกันดูกันว่าไหวไหม เอาจริงผมแม่งไม่น่ารีบเอาหนวดดำมาวางข้างหน้านี้เลย คือแบบมันเคลียร์ช้ามากเลยดูเดี๋ยว มันเดินไปช้ามันติด slow อะ ไหวไหม รอดไหม คุณผู้ชมว่ารอดไหม เฮ้ยได้อยู่นะผมว่าเจนอสมันตึงอยู่นะ เฮ้ยได้อยู่คุณผู้ชม3ตัวก็ได้อยู่ เดี๋ยวไปดูบอสตายหรือเปล่า ถ้าตายก็โอเคถ้าไม่ตายนี่ก็งานงอกนะ ยังไง โอเคฮะบอสตุยไปแล้วเหลือตัวโกดเรียบร้อยเฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าได้อยู่นะไม่ใช่แปลว่าไม่ได้นะได้อยู่ก็คือได้นะ เอ้ยมันได้ว่ะมันได้ว่ะ โอเค งั้นคลิปวิจัยเราก็เสร็จละมาเข้าสู่ช่วงการสอน solo raid มารีน HQ แบบจริงจังครับเราต้องเปิดคลิปใหม่เลยปะเราต้องเปิดใหม่เลยไหมเราต้องเปิดคลิปใหม่เลยไหม โอเคคุณผู้ชมสำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนนะฮะ solo raid มารีน HQ ครับผม และเซตทีมในวันนี้ครับนี่เลยครับเจนอส6ดาวสุดโหดสุดตึงครับผมใส่ออฟไฟนะฮะหนวดดำครับ แล้วก็ไอจังครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวฟาร์มเงินแล้วก็ buff เนาะ ก็แนะนำให้ใส่ออฟไอ ออฟดาวเสาร์อะไอลดราคา 15% นะฮะแต่เนื่องจากว่าผมลืมเปลี่ยนนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรฮะ test มาแล้วแม่งผ่าน ถ้าไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อย้อนคลิปไปดู <laughs> โอเคก็อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเป็นช่วงสอนเนี่ยผมจะเล่นแค่คูณ1นะครับผมนะโอเคสำหรับ raid นี้ก็ไม่ได้มีอะไรยากมากนะครับผมขอแค่คุณแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะใช้ใจนิดนึงไม่ต้องถึงใจหรอกใช้ไตก็พอ มันช้าจังเลยอ่ะผมคูณ3ได้ไหมตอนช่วงต้นอ่ะผมคูณ3ได้ไหม ขอคูณ3นะเดี๋ยว wave 5เดี๋ยวผมค่อยคูณ1นะ คือมันช้าโอเคโอเคออกมาเลยมาเลยมาเลยโอเคมันอัพไม่ได้นะฮะเนื่องจากว่าเราไม่ได้ใส่ออฟลดราคามานะครับผม <laughs> เลยมันก็เลยอัพไม่ได้อะนะ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตังพออยู่แล้วฮะ อัพครับกดอัพไปรัวๆก่อนเลยนะครับแล้วเดี๋ยว wave 5เนี่ยเราค่อยหยุดอัพนะครับช่วงนี้เราคลิกไปรัวๆเลยหรือถ้าใครมี auto click อะไรก็ใช้ไปเลยครับเอาให้เต็มที่คลิกให้เต็มส้วมเลยเนาะ ผมกดไปรัวๆเลยผมต้องวางตัว wave ไหนนะผมลืมละ wave 5แหละผมจำได้ wave 5โอเคครับเตรียมตัววางฮะ นี่เราก็วางไปเลยครับเจนอสนี่สองข้างฮะแบบนี้ แล้วก็ค่อยกลับมาไอจังครับแล้วก็ buff ด้วยนะฮะ พอได้ตังค์เหลือมาเนี่ยเราก็มาวางเจนอสเพิ่มตรงนี้ฮะนี่วางไว้ สองฝั่งเลยนะโอเคเรียบร้อยครับก็เท่ากับตอนนี้มีเจนอสอยู่4ตัวนะคุณผู้ชม1 2 3 4เอ้ยผมลืมคูณ1ขอโทษ ผมคูณ1แล้วนะ คือ wave 5เนี่ยเราวางเจนอส4ตัวนะครับ1 2 3 4อย่างนี้นะครับแล้วก็อัพไอจังได้ทีหนึ่งด้วยนะฮะ แล้วก็จากนั้นก็อัพไอจังไปเรื่อยๆครับตอนนี้ยังอัพไอจังอยู่นะครับแล้วก็อย่าลืมกด buff ด้วยนะคุณผู้ชม ใน wave 7ก็ยังไม่มีอะไรนะครับชิวๆครับปล่อยไว้แบบนี้แหละครับ wave 7 wave 7ก็ปล่อยเสร็จแล้วก็ปล่อยพอรับไอจังไว้แล้วอะตังเราไม่มีทำอะไรต่อเลยใช่ปะผมจะวางเจนอสเพิ่มตรงกลางครับนี่อยู่ตรงกลางเลยอันนี้เป็นไข่ซ้ายไข่ขวาอันนี้ก็เป็นแท่งนะฮะ พอดีเป๊ะ พอ wave 8ครับให้เราอัพขึ้นเป็นตีแอร์ครับแบบนี้นะครับ อัพ2ทีอ่ะให้มันตีแอร์ได้อ่ะแล้วก็กลับมาอัพไอจังต่อ1ทีครับนี่เป็นไงชิวบอกแล้วโอ้โหมันเกมนี้มันชิวจัดเลย คือจริงๆเล่นคูณ3ได้เลยนะแต่ด้วยความแบบเดี๋ยวน้องๆดูไม่ทันผมก็เข้าใจ เตรียมตัวครับเตรียมตัว โอเคอัพไอจัง1ทีครับจากนั้นครับอัพเจนอสเพิ่มอีก1ทีครับตอนนี้เรามีเจนอสขั้น2 2ตัวแล้วนะไออัพเกรด3อ่ะให้มันตีแอร์ได้อ่ะ2ตัวละ ปล่อยไว้แค่นี้ก่อนปล่อยไว้แค่นี้ก่อน ทำใจแข็งๆไว้ ในระหว่างนี้เราอัพตัวขวาเพิ่มด้วยก็ได้นะครับเนี่ย ไออัพไม่ได้วะ รอตังนิดนึงฮะตังมาเมื่อไหร่ก็อัพเมื่อนั้นแหละไม่ต้องรีบฮะเล่นใจเย็นๆใจร่มๆเนี่ยตรงนี้พวกตัวหลุดนี่ไม่ต้องสนใจครับมันตายอยู่แล้วนะตังมาปุ๊บอัพได้เห็นไหม เอ wave 10ครับอัพไอจังต่อครับเนี่ยคือมันไม่มีตัวไหนเล็ดลอดเราไปได้แล้วนะคุณผู้ชมตรงนี้คือสบายสบายเลยฮะเราก็อัพไอจังแล้วก็ถ้าอยากเพิ่มความสบายอีกคุณผู้ชมก็เอาหนวดดำนะครับมาวางตรงนี้เลยครับตั้งเป็น first เลยแบบนี้เลยแบบนี้เลยโอเคเรียบร้อย จากนั้นก็รอครับฟาร์มตังไปเรื่อยๆเรื่อยๆคือเจนอสเนี่ยมันติดไฟแรงมากนะด้วยความที่มันชนะธาตุด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ Wave 11ครับ โอเค wave 11ขึ้นมาปั๊บอัพไอจังต่อครับผมคุณผู้ชมแบบมีตังเหลืออยากจะอัพไอเจนอสก็ได้นะอันนี้แล้วแต่นะฮะแต่ว่าผมจะอัพไอจังอีกรอบนึงก่อน ก็คือผมจะอัพไอจังถึง wave 12เลยนะครับ นะเป็นไงคือแบบพอวางหนวดดำตัวมันเริ่มโล่งแล้วไหมตัวมันเริ่มโล่งแล้วนะ เค wave 12ครับอัพไอจังครับผม หลังจากนี้คุณผู้ชมจะอัพอะไรก็อัพเลยครับเนี่ยผมอัพเจนอสไปเลย เตรียมตัวอัพเจนอสให้ตันใน wave หน้าฮะมันจะตันละ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวผมรอจนหลับอ่ะไอตรงนี้คือผมคูณ3ได้หรือยังเนี่ยคือมันไม่ได้วางตัวอะไรเพิ่มแล้วอ่ะมันแค่อัพอย่างเดียวอ่ะอัพไอ้ช่อยแค่อัพเจนอสพวกนี้ให้เสร็จอ่ะแค่นั้นเองอ่ะ โอเคครับ อัพเจนอสตัวกลางให้ตันนะครับแล้วก็ตั้งเป็น strongest นะครับผมจากนั้นก็ไล่อัพเจนอสด้านข้างครับ ให้มันตันตามกันไปฮะ ค่อยๆอัพไปครับโอเคคูณ3เลยแล้วกันมันไม่มีอะไรแล้วนะคุณผู้ชมเราแค่อัพเจนอสอย่างเดียวพอขึ้น wave 14ปุ๊บมันก็ได้เจนอสตันอีกตัวหนึ่งใช่ไหมตัวนี้ไม่ต้องปรับอะไรนะครับปล่อยไว้ ต่อไปครับเจนอสตัวด้านขวาก็อัพให้ตันครับเสร็จเรียบร้อยจบฮะไม่มีอะไรแล้วส่วนไอ้2ตัวหลังนี่ก็ปล่อยไปเลยครับขายทิ้งก็ได้นะครับคือเสร็จแล้วครับ ก็ถ้าให้ผมแนะนำอยากทำอะไรเพิ่มก็อาจจะ วางหนวดดำเพิ่มแบบนี้นะครับตั้งเป็น last เนาะแล้วก็อัพไป2ทีเนาะ นี่ฮะ ตั้งเป็น last อัพ2ทีครับแบบนี้โอเคแค่นี้แหละพอแล้วไม่มีอะไรต้องทำแล้วครับเสร็จหมดทุกอย่างสวยงามฮะ รอจบแค่นั้นเองนี่แหละครับคือความตึงของเจนอส มาไหนๆก็ไหนๆละเปิดเอฟเฟกต์กันหน่อย มาดูเอฟเฟกต์เจนอสกันหน่อย โป้งโป้ง ใส่แตกใส่แตก เฮ้ยมันก็เอาเรื่องอยู่นะ มีตัววิ่งหลุดไปนะครับแต่ไม่ต้องห่วง ผมเชื่อว่าเจนอสของเราจะเคลียร์ได้ สบายๆดูดิ ตีทีนึงก็ไส้แตกแล้วอะ เนี่ยเรียบร้อยจบอย่างสวยงามจบบริบูรณ์ บอกแล้วคลิปเนี้ยผมวิจัยแป๊บเดียวเสร็จ นี่แหละฮะง่ายไหมผมว่ามันง่ายนะ ก็อ่ะเดี๋ยวอีกแถมให้อีกนิดนึงแถมให้อีกนิดนึงสำหรับใครที่ไม่มีไอจังนะครับคุณเอาสปีดวากอนมาฟาร์มเงินแทนแล้วก็เอาเออร์วินหรือไม่ก็บุ๊กมา buff แทนครับแค่นั้นเองแค่นั้นเลย ง่ายๆเลยครับ แล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมจะไปวิจัย raid ไหนอีกก็ คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะแต่ไม่ใช่ raid เพนะ raid เพมนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย นะตอนนี้ปัจจุบันนี้มันไม่มีตัวอะไรที่น่าเอาไปลงเลยฮะโอเคนะเลิกพูดถึง raid เพน แต่ถ้าเป็น raid อื่นก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันเดี๋ยวผมทำให้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย